โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมาสุ่มวันนี้แล้วผมกิจกรรมนารูโตะนะครับผม FreeFire X นารูโตะนั่นเองนะมาวันที่ สิบ มกราคมถึง เก้า กุมภานะครับผมหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับผมนะซึ่งนารูโตะมีสามร่างนะครับผมอันนี้ร่างธรรมดาร่างเซียนแล้วก็ร่างเก้าหางนะครับผมหมุนฟรีครั้งแรกเลยนะเพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจาก สามร้อย บาทเหลือ เก้าสิบเก้า บาทรอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลยใช้เพียง ยู ดี เท่านั้นซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคนเพชรเข้าแล้วได้จริงๆลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้นเว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายเพียบงบน้อยหลักร้อยก็มีสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลย นี่เลยครับผมรูปแบบกิจกรรมก็เป็นหอคอยนารูโตะนั่นเองหรือว่าหอคอยโทเค็นนั่นเองนี่ครับผมนี่ดูเลยชื่อโคตรเท่ผมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ้ยหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับผมนะเออนี่นะครับผมคือชุดเต็มๆเลยบอกเลยว่าโคตรเท่นะเท่จะจัดเลยอ่ะทุกคนต้องมาดูนี่ มีแบบวนใช้นี่ก็คือร่างเซียนนะครับผมร่างปกติก็คือมันจะไม่มีผ้าคลุมนะประมาณนี้เลย นี่คือร่างเซียนอันนี้ก็คือร่างเก้าหางเอ้ยเท่จัดนะ ซึ่งมันใช้ห้าโทเค็นนะครับผมหมุนฟรีครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ลดราคาในครั้งแรกหรือเปล่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนนะโอเคครับผมก่อนที่จะไปดูผมสุ่มเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรางวัลทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยโทเค็นอันนี้แล้วก็ชุดนารูโตะในนี้เลยมี skin เอ็ม โฟร์ เป็น skin นี้นะทุกคนดูดิ มีเอฟเฟกต์โคตรเท่เลยอะไรไม่รู้อะ เอฟเฟกต์เปิดตัว skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผมอัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะสองเลยนะ อันนี้ก็คือไอซ์วอลนะครับผมแล้วก็ท่าทางอันนี้เป็นท่าทางกระสุนวงจักรนี่นะครับผมโอเค แล้วก็มีกระเป๋าคัมภีร์นินจานะครับผมโอเคเรามาร่วมสุ่มกันดีกว่านะครับผมไม่รอช้านะครับผม ไปครับผมครั้งแรกนะสิบ สิบเอ่อสิบครั้งแปดสิบเก้าเพชร ได้มาเลยโทเค็นแรกว่ะเอ้ยลงดีลงดีลงดี โอเคครั้งต่อมายังไง ครั้งนี้เกลือครับผม โอเคเหมือนมันจะลดสองครั้งนะลดราคาสองครั้งนะครับทุกคน เรื่อยๆเลยครับเอ้ย ออกเลยหรือเปล่าอืมนึกว่าออกท่าเมื่อกี้มันอยู่ที่ท่า โอเคได้สองโทเค็นนะครับทุกคน ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมปุ๊บเฮ้ยมาแล้วอะไรอะไร โอ้โห โทเค็นที่สามมาแล้วครับทุกคน เอ้าโอ้โหผมลงกดสุ่มครั้งเดียวอะไรวะ ไปต่อครับผมไปต่อเรื่อยๆยังไง ไม่มาว่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะเออ เรื่อยๆครับผมอืมโทเค็นที่สี่มันค่อนข้างยากเลยโทเค็นที่ห้าจะยากเลยหรือเปล่าผมว่าขั้นต่ำเนี่ยจะประมาณสามพันเพชรนะครับทุกคนนะ เฮ้ยมาแล้วโอเคค่ะอันที่สี่มาแล้วทุกคน อันสุดท้ายครับผม ผมจะหมดสักกี่เพชรกันนะ ขอให้อย่าเกิน สามพันห้าร้อย จะดีมาก เพราะว่าขั้นต่ำน่าจะประมาณ สามพัน เพชรเลยนะครับทุกคนนะ ไปต่อเรื่อยๆครับผมนะเออไปปึ๊บไม่มาปึ๊บไม่มาปึ๊บไม่มาปึ๊บยังไม่มาโอ้โหเกลืออะไรขนาดนี้วะ ครั้งนี้ยังไง ยังไม่มาอันนี้ โอเคเรื่อยๆครับทุกคน โอ้โหทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ เอ้ยเกลือไปไหมวะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเคครับทุกคนได้มาละโทเค็นสุดท้าย โอเคห้าโทเค็นแล้วครับทุกคนโอเคนี่คืออันแรกเลยกระเป๋าอันที่สองไอซ์วอลนี่ครับผมโคตรเท่อันที่สามท่ากระสุนวงจักรนี่ไง ตูมโอเคสวยต่อมาก็คือ skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผม เนี่ยธรรมดาที่ไหน skin นี้มีเอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการมาก ต่อมาอันสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ก็คือชุดนารูโตะ เนี่ยมาแล้วครับทุกคน โอ้โหโคตรเท่ เนี่ยร่างแรก ร่างแรกครับผม โอเคเปิดมาใส่เลยแล้วกัน โอเค นี่ครับผมนี่คือร่างแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูร่างเซียน ตรงไหนวะมาดูตรงไหนวะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันดูตรงนี้ได้หรือเปล่า เปลี่ยนได้ป่ะหรือว่าต้องไปเปลี่ยนในเกมวะ นี่คือร่างธรรมดานะครับผมนะนี่ครับผมไปต่อปุ้ม นี่คือร่างเซียนนะครับผม ส่วนนี้คือร่างสุดท้ายร่างเก้าหางโคตรเท่นะครับผมนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเป็นสีทองทองอือหือแล้วก็กลับมาที่ร่างธรรมดา โอเคแล้วก็ ร่างเซียน แล้วก็ร่างเก้าหางนะครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมหอคอยโทเค็นนารูโตะนะผมไปที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพชรนะครับผมนะซึ่งปกติผมมีอยู่ หนึ่งสี่เก้าเก้า ตอนนี้เหลือ หกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพชรนะครับผมหมดที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพชรนะครับผมนะโอเคผมสำหรับใครที่สุ่มแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าหมดกี่เพชรนะครับผมเพราะว่าชุดนี้มันค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะ เนี่ยเท่จัดนะครับผมนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม